อ่ะพี่น้อง มาทดสอบพี่น้องทดสอบ เสื้อสูบใหม่ หลังจากหายไปนานพี่น้องหายไปนาน กับเจ้าดากอนนี่แหละพี่น้องเสื้อสูบตัวเก่าพังไปแล้วพี่น้อง ไอตัวใหม่ไอเสื้อสูบยี่ห้ออะไรนะพี่น้องไอ อะไรนะ โอ้อ่านไม่ออกพี่น้อง มาเดี๋ยวทดสอบกันพี่น้อง ว่ามันสิเป็นเท่าไหร่ อ๋อ หรือไอคิดได้แล้ว ยี่ห้อไออะไรนะ อย่างวะ โอ้สร้างมาเถอะพี่น้อง <laughs> ย้อนดูคลิปเก่าๆผมพี่น้องคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละหลังจากที่ผมเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่พี่น้อง200 กว่าบาทพี่น้องเฮ็ดเองพี่น้องเลย นี่กำลังอัดนี่ กำลังอัดดีพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวทางนู้นพี่น้อง กล้องส่องไปทางนู้น เดี๋ยวจะตัดต้นนี้ทีนี้พี่น้องเลย ตัดต่อยางพี่น้อง อ่ะ โอ้เดี๋ยวปลดอันนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันติด อัดลวด อ่ะเดี๋ยวชมกันต่อพี่น้อง เบิ่งความจวดของมัน โอ้ได้การพี่น้อง โอ้ โอเคอยู่พี่น้องโอเคอยู่ ไอผมเปลี่ยนเสื้อสูบไป200กว่าบาทนะเพราะว่า ไอเสื้อเดิมนี่มัน กำลังอัดมันหมดแล้วพี่น้องมันหลวมแล้ว แล้วทีนี้ ซื้อเสื้อใหม่มาพี่น้อง กับเบื้องต้นก็ใช้งานก็กำลังอัดดีพี่น้องกำลังอัดดีเหมือนได้เครื่องใหม่ ก็ส่วนการใช้งานระยะยาวนี่ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงพี่น้องเดี๋ยว รอชมผลงานอีกทีนึงว่าระยะยาวมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเบื้องต้นก็ ใช้ดีพี่น้องใช้ดี แต่ว่าจะใช้ทนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ฮะโอเคพี่น้องประมาณนี้เซิร์ฟไว้ก่อน